สวัสดีค่ะ วันนี้เจนจะพามาดูตัว Everest สิบ นะคะ ตอนนี้นะคะ Everest สิบ เรามีส่วนลดตัวรถนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการส่วนลดตัวรถไปเลยเต็มๆนะคะ ตอนนี้จะมีส่วนลดให้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะคะ หรือว่าลูกค้าต้องการแต่งตามนี้นะคะ ก็บอกเจนได้นะคะ เดี๋ยวเจนจะมาบอกรายละเอียดนะคะ ว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ คันนี้เดิมๆเลยกระโปรงหน้าเนี่ยจะไม่มีคำว่า Everest มานะคะ เราติดเพิ่มให้ลูกค้านะคะ เป็นตัวอะคริลิกนะคะ เลือกได้ว่าจะเอาดำเงาหรือว่าดำด้าน
เสียงหายนะคะ ขออนุญาตเป็นบันทึกเสียงนะคะอ่า เดี๋ยวก็เจนจะอธิบายไปเรื่อยๆตามคลิปนะคะ ส่วนกันชนด้านล่างเป็นของวิกเตอร์เหมือนกันค่ะ เราเลือกสีได้นะคะ ว่าจะเอาสีเทาตัดดำหรือว่าจะเอาดำล้วนแบบนี้นะคะ ล้อนะคะเป็นขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ ลายนี้นะ ลายฮิตเลยนะคะ ยางเป็นของยางดีเซนตินะคะ เป็นยาง เอ ที ไซส์ยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ เจนพามาดูข้างในนะคะ ข้างในตัวเทนนะคะ เบาะคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ พรมนะคะ เราแถมเป็นพรมปูเต็มให้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากเป็นพรม ห้าดี ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเจนแถมให้ไปเลย คันนี้ติดกันสาดนะคะ ติดครอบกันรอยรองมือจับนะ ซุ้มล้อลืมพูดไปเลยเป็นขนาด สาม นิ้วนะคะ ครอบไฟท้ายนะคะ ก็จะเพิ่มมิติให้กับดวงไฟข้างหลังนะคะ สเกิร์ตข้างหลังเป็นสเกิร์ตของวิกเตอร์นะคะ ท่อหล่อของเราเป็นแปดเหลี่ยมนะคะ ทำสีโครเมียมนะคะ ให้ตัดกับสีดำ หรือลูกค้าอยากทำเป็นสีดำก็ได้นะคะ ข้างหลังถึงจะไม่ได้เป็นไฟฟ้านะคะ แต่ก็เป็นโช้คไฮดรอลิกนะคะ ไม่ได้มีความหนักเลยนะคะ สามารถเปิดปิดได้ง่ายเลยนะ อืม โปรดีๆอย่างนี้นะคะ เจนมีมาให้นะคะ ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ช่วยพิจารณาด้วยนะคะ หรือว่ายังไงเดี๋ยวเจนฝากเบอร์ไว้ที่คลิปค่ะ